ในโลกนี้มีใครโชคร้ายกว่าฉันอีกไหม
คุณบอสคะ คุณเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย คุณจะอยู่ได้อีกไม่นานนะคะ
แม่ครับผมมีเรื่องจะบอก แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หมอ พ่อเขามีเมียน้อยลูกเขาไล่เราสองคนแม่ลูกออกจากบ้านแล้ว
ฉันไปไหนวะเนี่ย แล้วคนที่นอนอยู่บนเตียงคือใครกัน
เจ้าคือความชั่วร้ายประจำตระกูล ยังมีหน้าจะมาอยู่ที่นี่อีกเหรอ
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก การอยู่ของเจ้าเนี่ยทำให้ตระกูลเราขายหน้า
เจ้าสองคนแม่ลูกเนี่ย ไม่มีวันเจริญแน่นอนไปตายซะ
ไอ้สมองทื่อเมยไปเลย
หมอหลวงลูกข้าเป็นอย่างไรบ้าง
ตายพี่ค่ะตายมันไม่มีวันฟื้นเลยอ่ะ
ไม่ลูกข้ายังตายไม่ได้หมอหลวงช่วยชีวิตลูกข้าด้วยข้าขอร้องเถอะ
โอ้ยท่านขอร้องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกต่อให้เทพลงมาช่วยนะก็ตายอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะ
ไม่นะ
ไม่เชื่อใช่ไหมลองดูสิพี่คะ ผี ผีผีหลอก
ยังไม่ตายเหรอ
ลูกแม่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย
ข้าตายแล้วเหรอ
ดีแล้วที่ลูกยังไม่ตาย ลูกอย่าเพิ่งขยับนะเดี๋ยวแม่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกข่าวดีกับพ่อ
พ่อข้า ใคร
วันพรุ่งนี้ จะมีการประลองยุทธครั้งยิ่งใหญ่ในรอบห้าปีจะมีจอมยุทธจากทั่วสารทิศ เข้ามาแข่งขันกันสำหรับตระกูลของเรา ฟีฟ่า หยก เจ้าสองคนจงทำให้เต็มที่
รับทราบครับท่านพ่อ
นายท่าน นายท่านเจ้าคะ
มีอะไร
บอสยังไม่ตายเขายังมีชีวิตอยู่เขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
โอ้ย นี่มันยุคไหนวะเนี่ย แปลกหูแปลกตาไปหมดเฮ้ย เฮ้ย มีโทรศัพท์ติดมายุคนี้ด้วยแบบนี้ก็หวานหมูเลยวะ กำแพงทดสอบเหรอ ใครที่ผ่าได้จะได้เป็นยอดแห่งวรจักรก็มันจะยากแค่ไหนกันเชียวลองดูสิ มา มา เฮ้ย ไม่เห็นยากนี่หว่า ดีนะที่เราเล่นเกมกระบี่เยื้อยุทธจักรสามมา ก็เลยใช้ประสบการณ์ล้วนๆไม่ว่าสนามประลองไหนฉันจัดการได้หมดแหละกระจอก
เฮ้ยใครพาแพงวะ ต้องบอกนายท่านต้องบอกนายท่าน นายท่านครับนายท่านครับเกิดเรื่องไงแล้วครับ
มีเรื่องอะไร
กองกำแพงทดสอบวรยุทธ์ครับโดนทำลายแล้วขอรับ ดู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 
น่าประหลาดใจยิ่งนัก
ไม่อยากจะเชื่อเลย ผู้ใดกันที่สามารถทำอย่างนี้ได้
นั่นเขาอยู่นะครับตามมา
ไปดูสิ มันเข้าไปในนี้นี่หว่า พวกเจ้าหาดูสิ เอ้ยเอา
ลูกแม่
นี่ ท่านพี่เป็นคนพังกำแพงนั่นเหรอ
ใช่ข้าทำเอง ทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นวะ
นี่ แกพูดอะไรออกมาเพี้ยนไปหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เพี้ยนอย่างเดียวนะคนอ่อนแออย่างแกเนี่ยไม่มีวันทำได้หรอกเว้ย
แล้วทำไมต้องด่าข้าด้วยก็ข้าทำจริงอ่ะข้าชักกระบี่ออกมา
พอได้แล้ว
เอากลับที่เดิม
พูดอวดก็อยู่ได้
ท่านพ่อ มันโอ้อวดเกินตัวมากเกินไปแล้วครับ เวทีประลองยุทธจักรพรุ่งนี้ เจ้าก็มาด้วยสิ
ยุทธจักรอะไรรู้จักแต่จตุจักร
นี่เขาว่าอย่ามามัวเสียเวลาเลย รีบไปตามหาไอ้จอมยุทธคนนั้นดีกว่าเพราะยังไงข้าก็ถือว่ามันเป็นผู้ที่ทำลายกำแพงทดสอบได้เป็นคนแรก ไปไป
ครับท่านพ่อ
ไปดูนู้นก่อนไป
สวะก็คือสวะเว้ย ท่านพ่อรอด้วย
ท่านพี่ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของพวกเขานะปล่อยให้เขาไปหาคนพังกำแพงเองถ้าท่านพี่ไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร
ใครอะ
นี่เจ้าเป็นอะไรไปอ่ะ หยกเป็นลูกสาวต่างแม่ตระกูลเดียวกับเรา ก็มีแต่หยกนี่แหละ ที่คอยปกป้องพวกเราอ่ะ
วันนี้เป็นวันประลองวิทยายุทธฉะไหนเจ้าจึงมาผู้เดียว
คนเยอะแต่ฝีมืออ่อนด้อย ข้ามาผู้เดียว ก็ชนะพวกเจ้าได้ทั้งบางแล้ว
<laughs> สามหาว
ต้องเก่งมากแน่ๆเลยแต่เรามีประสบการณ์ พี วี พี แบบเรียลไทม์ของกระบี่เย้ยยุทธจักรสามมาแล้วจะสามต่อสามหรือยี่สิบต่อยี่สิบข้าก็ไม่กลัว
ฟีฟ่า ดาบแรกนี้เป็นหน้าที่ของเจ้า
รับทราบครับท่านพ่อ
นี่มันเหมือนระบบ พี วี พี ในสงครามข้ามเซิร์ฟเวอร์ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในใต้หล้าแบบเรียลไทม์ชัดๆ
แกจะได้รู้ว่ากระบี่มือหนึ่งเนี่ยคือใคร
เข้ามา
ข้าแพ้ละ
หยก ครั้งนี้เจ้ามีโอกาสที่จะกอบกู้ชื่อเสียงและวงตระกูลของเรา เจ้าจงทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่
เจ้าค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อข้าขอโทษ
ขณะนี้ขนาดหยกยังแพ้ แล้วต่อไปใครจะสู้
พี่บอส ท่านสู้แทนได้หรือไม่
หยกเจ้าจะบ้าเหรอ คนอ่อนแออย่างไอ้บอสเนี่ยสองวิมันก็แพ้แล้ว
ต่อไปนี้ วงตระกูลของเรา คงจะต้องสูญสิ้นแค่นี้แน่ๆ
ยังเหลือผมครับ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ถ้ามันเก่งได้ขนาดนี้
บอสลูกแม่
ข้าไม่ยอม ตำแหน่งเจ้ายุทธจักรต้องเป็นของข้า
พี่บอส ข้ารักท่านก็จริง แต่ข้าต้องได้ตำแหน่งนี้จริง
หยุด จะดวลกันให้มันเจ็บอะไรนักหนาทำไมไม่โหลดกระบี่เย้ยยุทธจักรสามมาเล่นแล้วนี่ รูปแบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนวจีนกำลังภายใน Open World ลองโหลดมาเล่นสิ Android ก็เล่นได้ iOS ก็เล่นได้ หรือว่า พี ซี เล่นแบบออนไลน์ก็ได้นะ คนเล่นตั้งเยอะแยะเลยอะเปิด Open World แบบเต็มรูปแบบ ถ้าประลองเมื่อไหร่ สามารถเข้าเล่นได้ตลอดเวลา มีตั้ง สิบเอ็ด สำนักไงหรือถ้าเหงาเนี่ย มีระบบสัตว์เลี้ยงและพาหนะด้วยนะ ถ้าอยากทำสงครามชิงดินแดนก็สามารถทำได้ และที่สำคัญนะ มีระบบฟรี พี เค ที่พลิกชะตาชีวิต อยากเล่นบทบาทไหนก็สามารถเล่นได้เลย ยืนอยู่ทำไมอะเอาเปล่า
ๆ ข้าเล่นด้วย
ข้าก็ด้วย
แม่เล่นด้วย
ครอบครองยุทธจักรด้วยคน
เล่นด้วยไหม เล่นด้วยปะ
เอาด้วย
เป็นเจ้ายุทธจักร จะรวบรวมไปทุกสำนัก